บุฟเฟ่ต์ชีส ว้าว
โอ้ อันอันแรก
เอาอย่างละชิ้นเลยดีไหม อ่า
จะขออนุญาตคิดเพิ่มขีดละสี่สิบบาทนะคะ ขอบ Pizza ขอบละยี่สิบบาท และทางร้านไม่ได้รับเงินสด
จริงๆมีโปรเยอะเลยนะคะ
พ่อบอกข้าวมันไก่ไหหลำด้วยนะ นี่ข้าวผัดกระเทียม ข้าวขาว ว้าว อิงบุญมีซุปด้วยนะ
มีซอสมะเขือเทศไหม
ถามคุณพี่สิคะ
ว้าว Pizza มาแล้วค่ะ
เอาสิ
โอ้ เอาอย่างละชิ้นเลยไหมอิงบุญเอามาเยอะมาก
อือฮะ
ดู มันกระเทียมต้องสั่งแยกนะคะ ชิ้นเล็กๆ อือหือ เป็นไงคะ
อร่อย
อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ อือหือ ตับค่ะ เนื้อดีอยู่นะคะ สามชั้นมีทั้งไขมันน้อย เมื่อกี้แม่เอาไขมันเยอะมาแล้ว ว้าว เลือกใส่เองคนนี้ก็เน้น Pizza ควันฉุยเลยค่ะ เรียบกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว กินซะไม่เหลือ